สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More นี่มาถึง สอง ตัวจบตัวท็อปตัวแรง POCO F เจ็ด Ultra แล้วก็ POCO F เจ็ด Pro นะ ก็จะเป็นซีรีส์หรือว่ารุ่นท็อปของทาง POCO นั่นเอง แต่ว่าราคาครึ่งครึ่งๆของ flagship ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ตัวเองหรือว่าแบรนด์ไหนก็ตามแต่เรารู้ราคาแล้วด้วยเดี๋ยวเก็บไว้ท้ายคลิปนะ ไฮไลท์แรกเลยก็จะเป็น ซี พี ยู ของเขา Snapdragon แปด Elite เลย คืออันเดียวกับ Xiaomi สิบห้า Ultra ที่ สี่หมื่น กลางๆเลยนะ นี่ เอฟ เจ็ด Ultra ของเราอย่างสวยรอบนี้เหมือนชาลิงกันหรือว่าเนตรวงแหวนเลยไหมแต่ก็สวยนะครับผมรอบๆก็มีขอบออกแนวทองแดงมาด้วย ข้างบนเนี่ยจะเป็นก๊าซนะให้ความหรูหราพรีเมียม แล้วก็ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นผิว matte นะทั้งคู่เลย POCO F เจ็ด Pro ก็เหมือนกัน แต่ความต่างของด้านหลังนี่จะอยู่ที่ตัวกล้องนะ อันนี้มาถึง สาม เลนส์เลย ส่วน POCO F เจ็ด Pro เนี่ยจะมาที่ สอง เลนส์นะ เดี๋ยวขอมาดูรุ่นพี่ Ultra กันหน่อย เลนส์หลักเลนส์ wide เนี่ย ห้าสิบ เมกะพิกเซล ส่วน Ultra Wide เนี่ยจะ สามสิบสอง เมกะพิกเซล แล้วก็เลนส์ tele ตัวนี้ตัวโหดเลย ห้าสิบ เมกะพิกเซลเหมือนกัน คือรอบนี้เลนส์ tele เขาทำมาดีมากๆ โคตรสวย ไม่ได้เป็นแบบซูมกิ๊กก๊อกแล้วนะ เหมือนกับ สิบห้า Ultra แบบรุ่นพี่เลย โอเค อาจจะไม่ได้มีตัว Periscope Tele อะไรที่มันไปได้ไกลขนาดนั้น แต่ว่ารอบนี้เขาเน้นกล้องทุกช่วงระยะเลย รวมถึงกล้องหน้าก็ สามสิบสอง เมกะพิกเซล ถ่าย หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมใช้ Vlog ได้เลย แล้วก็ Ultra Wide ให้ด้วยกล้องหน้า แล้วก็กลับมาที่กล้องหลังแน่นอนตัวหลักเนี่ยจะมี โอ ไอ เอส แต่ว่ารอบนี้ tele ก็ใส่ โอ ไอ เอส มาให้เหมือนกัน ปกติจะถ่ายอะไรไกลมันต้องมือนิ่งๆ แล้วก็ค่อยๆเล็งตั้ง tripod ใช่ไหมแต่รอบนี้บางทีมันแบบได้moment อะแล้วเวลาเราถ่าย สองจุดห้า เออตัวนี้ สองจุดห้า มันจะ auto เป็น tele ให้นะ มันจะต่างกับใช้เลนส์หลักหรือว่าเลนส์วายถึงแม้ว่าจะปรับให้ยืนแบบระยะเท่ากันและภาพสัดส่วนอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมือนกันนะ เวลาเราใช้เลนส์ tele มันจะให้ feel แบบว่า capture moment มากกว่าถ่ายเป็นแบบโดยรวมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน art มันสวยมากๆ โอเค กลับมาที่ตัวเครื่องก่อนรอบนี้นอกจากจะเป็น Snapdragon แปด Elite ตัวแรงแล้วเนี่ยสายเกมนี่พลาดไม่ได้แน่นอนเพิ่มชิป Y-Boost ดี เจ็ด มาด้วย เอาไปทดสอบเล่นเกมมาโอ้โหแบตแทบไม่ลดแล้วก็ลื่นๆ แน่นอนชิปมันตัวท็อป high-end ขนาดนี้ แล้วยิ่งเล่นในห้องแอร์ใครไม่กลัวร้อนก็เปิด Y-Boost มาได้
เรียบร้อยครับ โอ้ยทำเป็นกดตัวไม่ไปนี่หว่า
ไปอยู่เนี่ย
จัด performance เต็มที่เลยแต่อาจจะกินแบตนิดหน่อย แต่ไม่ต้องห่วงตัวนี้ชาร์จโคตรแรงแถม brick แล้วก็สายชาร์จมาในกล่องเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ เดินไปฉี่กลับมาก็แบตพุ่งแล้ว แถมมี wireless charging มาให้ด้วย ห้าสิบ วัตต์โคตรแรง แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยจะได้หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus AMOLED Display ตัวนี้ไปได้ สามพันสองร้อย nit เลยตัว Peak Brightness ของเขานะ แต่ว่าทั่วไปก็ประมาณ พันห้าร้อย นี่แหละ แล้วก็นอกจากสเปคแล้วตัวที่เพิ่มมาเนี่ยก็จะเป็นตัวแฟลชนะ ไม่เชิงแฟลชตัวนี้เป็นไฟฉายเนี่ยคือใครเน้นถ่ายรูปไม่จำเป็นต้องที่มืดแล้วก็เปิดเนี่ยตัวนี้คือโคตรสว่างมันมีแฟลชหรือว่ามีไฟมุ้งมิ้งให้เนี่ยสองอันนะ แล้วเขาก็จะมีโหมดนี้โดยเฉพาะเลยแบบว่าเปิดเอาไว้ตลอด แล้วก็ใช้ไฟมุ้งมิ้งเนี่ยถ่าย คือโทนของภาพนี้ก็จะเปลี่ยนไปเลย นี่เราเอาไปถ่ายที่อีเกียมา เช่าสตูดิโอไม่เดินเล่นถ่ายรูปใช่ แนะนำเลยมุมสวยๆเพียบแต่ก็ต้องไปตอนที่ไม่มีคนนะ ตอนจะปิดจะได้ไม่ไปรบกวน แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยเป็น ไอ พี หกสิบแปด กันน้ำกันฝุ่นหรือว่าน้ำกระเซ็นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหา แกะกล่องมาทั้งคู่เลยก็จะเป็น Xiaomi HyperOS สอง แล้วนะ จะมี เอ ไอ หรือว่าฟังก์ชันใหม่ๆของ Xiaomi สิบห้า Series ครบเลย รวมถึงนี่ Wallpaper ที่เรา custom มาอย่างสวย ใช้วิดีโอมาเป็นหน้าจอหลักหรือว่าหน้าจอรองก็ทำได้ หรือว่าวิดีโอ dynamic ที่เขามีมาให้ก็ custom ตัวหนังสือหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทำได้หมด แล้วก็ฟังก์ชัน เอ ไอ อะไรอีกเพียบ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นสายเกมตัวนี้ได้ AnTuTu สูงสุดเลย จะประมวลผลเร็วอย่างเดียวไม่ได้นะ เขามี Liquid Cooling เทคโนโลยี สี่จุดศูนย์ with ทรี ดี Dual Channel Ice Loop แรงไปร้อนก็เท่านั้นตัวนี้ต้องเย็นด้วยนะ ถึงได้เค้นประสิทธิภาพจัดเต็มได้ขนาดนี้ มาดูตัวกล้อง Ultra กันหน่อยดีกว่า ไฮไลท์เราเลย Light Fusion แปดร้อย Image Sensor หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้าห้า นิ้วนะ ตัว F เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก แล้วก็ใช้เป็นแบบ Pixel Binning โฟร์ in วัน แล้วก็ชิ้นส่วนของเลนส์เขาก็จะมี หก ชิ้น คือชอบมากๆ ถ่ายรูปมาอย่างสวย ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยเราจะชอบเลนส์ tele หรือว่ากด สองจุดห้า เอ็กซ์ หลังจากนี้ก็เป็นเลนส์ tele หมดเลยนะ คือมันให้mood tone สวยมากๆเลย ข้างล่างเนี่ยจะเห็นว่าเป็น หกสิบมิลลิเมตรส่วนเลนส์ทั่วไปหรือว่าเลนส์ wide เนี่ยจะเป็น ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนั่นเอง ด้านล่างก็จะมีบอกมาเลยนะ แล้วก็เลนส์ ultra wide เนี่ยจะอยู่ที่ สิบห้ามิลลิเมตรคือไม่ได้ทำมาแค่สายเกมเมอร์สายถ่ายรูปหรือว่าไลฟ์สไตล์ทั่วไปอะไรอย่างนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ เพราะมันราคาเป็นแบบ mid-range เอง แต่ว่าได้แบบประสิทธิภาพ flagship เลยอะแต่รอบนี้เขาจะไม่ได้มีความจุหนึ่งเทราไบต์มาให้นะ ที่ว่าราคาครึ่งๆมาดูกันหน่อยดีกว่า เอาตัว POCO เอฟ เจ็ด Pro ก่อน ตัวเริ่มต้น แรม สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท ส่วนแรม สิบสอง ROM ห้าร้อยสิบสอง เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ตัวท็อปของเราตัว Ultra อันนี้จะเป็นรอบแรกครั้งแรกเลยที่อาจจะเลย สองหมื่น มานิดหน่อยนะสำหรับซีรีส์ POCO เนี่ย แต่ว่ามันหนีได้ขึ้นชื่อ Ultra ได้เลนส์หรือว่าได้ชิปเซ็ตแบบรุ่นพี่ สิบห้า Ultra เนาะก็จะราคาเริ่มต้นแรม สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็แรม สิบหก ROM ห้าร้อยสิบสอง อยู่ที่ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง อันนี้จะเป็นราคาช่วงเปิดตัว ถ้าเกิดทั่วไปก็อาจจะ up ไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท สองพัน บาทก็ว่ากันไป แล้วใช้งานมาสักระยะหนึ่งมีอะไรไหมอันนี้ก็ใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหา HyperOS สองจุดศูนย์ ลื่นมากๆ แต่ว่าเวลาเอาไปถ่ายข้างนอกเนี่ยถ่ายรูปโอเค สบายๆ ฟรีๆ กดได้ตลอดยันแบตหมด แต่ถ้าเกิดว่าถ่ายวิดีโอแบบแดดร้อนบ่ายเปรี้ยงๆ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมโอเค อันนี้ยังพอถูถ่ายไปได้ แต่ถ้าเกิดว่า โฟร์ เค มาแล้วอาจจะถ่ายได้ไม่นานขึ้น heat แล้วก็โอเค force quit ไม่ให้เข้าไปใช้แอป
เรียบร้อยไม่ไหวนะ ตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบสามคือเปิดขึ้นมาเนี่ย โอ้โห อุปกรณ์ร้อนจะ shutdown ภายใน สาม สอง หนึ่ง เออ ถือว่าร้อนมากร้อนจริงๆ โอ้โห อันนี้คือขนาดมันมีแบบว่า cooling สุดยอดแล้วนะ แต่ก็ไม่ไหวจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งให้มัน cooling ก่อน
อันนี้ก็ปกตินะไม่ว่าจะแบรนด์ไหนหรือว่าอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าใช้สุดขนาดนี้ยังไงก็ heat อยู่แล้วเออแต่ก็แก้ได้นะ
Okay.
ติดไอ้ cooling fan ข้างหลังเนี่ยใช้ได้เลย โอเค ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ลิงก์สินค้าเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย